โอมชานติ วันนี้วันที่ 26 เดือนตุลาคมปี 2025 เราจะมาฟังคำพูดของอแวกบับตดา ซึ่งพูดโดยอแวกบับตดาเมื่อวันที่ 15 เดือนตุลาคมปี 2007 หัวข้อของมูร์ลีก็คือเพื่อที่จะมีประสบการณ์สภาพของการหลุดพ้นในชีวิตในยุคบรรจบพบกัน จงให้ภาระและบ่วงพันธะของลูกทั้งหมดกับพ่อ แล้วจงมาเป็น Double Light วันนี้บัพดาดาผู้สร้างของโลกกำลังเฉลิมฉลองเมล่าการพบปะอยู่กับสิ่งสร้างแรกของท่าน นั่นก็คือลูกๆที่โชคดีน่ารักอย่างสุดซึ้งของท่าน ลูกบางคนนั้นอยู่เบื้องหน้าบาบาโดยส่วนตัวและกำลังดูท่านด้วยดวงตาของเขา และลูกหลายคนในทั่วทิศทางนั้นถูกล้อมไว้ในหัวใจของท่าน บัพดาดากำลังดู 3 ดวงดาวที่กำลังเปล่งประกายของโชค 3 ชนิดของลูกแต่ละคน โชคอันหนึ่งก็คือการหล่อเลี้ยงที่สูงส่งที่พวกเขาได้รับจากบัพดาดา โชคที่สองก็คือการศึกษาที่พวกเขาได้รับจากครู และโชคอันที่สามก็คือดวงดาวที่เปล่งประกายในพรที่พวกเขาได้รับจากซัตกุรุ ดังนั้นลูกๆทั้งหลายนั้นกำลังมีประสบการณ์กับดวงดาวที่เปล่งประกายบนหน้าผากของลูกไม่ใช่หรือ ลูกนั้นมีทุกความสัมพันธ์อยู่กับบัพดาดา แต่อย่างไรก็ตาม 3 ความสัมพันธ์เหล่านี้นั้นจำเป็นในชีวิต และลูกๆทั้งหลายที่หายไปนาน เดี๋ยวนี้มาผ่านพบลูกๆที่รัก ได้รับมันอย่างง่ายดาย ลูกๆได้รับมันไม่ใช่หรือ ลูกนั้นมีความซาบซึ้งเช่นนั้นใช่หรือไม่ ลูกนั้นได้ร้องเพลงนี้อยู่ในหัวใจของลูกอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆไม่ใช่หรือ ว้าวบาบา ว้าวว้าวครู ว้าวว้าวซัตกุรูว้าว ผู้คนในโลกนั้นเพียรพยายามอย่างมากมายที่จะได้รับแม้แต่พรเดียวจากกูรูทางโลก ผู้ที่พวกเขาเรียกว่าเป็นดวงญาณที่ยิ่งใหญ่ ในขณะที่พ่อนั้นได้ทำลูกๆให้เต็มไปด้วยพรจากชั่วขณะการเกิดของลูก ลูกนั้นเคยคิดถึงโชคอันยิ่งใหญ่เช่นนั้นแม้ในความฝันของลูกไหม พ่อพระเจ้าครูนั้นจะอุทิศตัวท่านเองให้กับลูกๆได้มากเท่านี้ไหม ผู้กราบไหว้บูชาร้องเพลงของพระเจ้า แล้วพระเจ้าร้องเพลงของใคร พ่อร้องเพลงของลูกๆที่โชคดี พรขอให้ลูกนั้นจงเป็นโยคีที่ง่ายดายและจงเป็นตัวอย่างของโลก บนพื้นฐานของการทำตามกฎระเบียบของพระเจ้า เพื่อที่จะมาเป็นตัวอย่างของโลก ให้ทำตามกฎระเบียบของพระเจ้าจากอมฤตเวลาจนกระทั่งเวลากลางคืน ให้รู้จักความสำคัญของอมฤตเวลาโดยเฉพาะจงทำ state หรือสภาพของลูกให้เต็มไปด้วยพลังในเวลานั้น แล้วชีวิตของลูกก็จะมาเป็นชีวิตที่ยิ่งใหญ่ตลอดทั้งวัน เมื่อลูกเติมเต็มตัวลูกเองด้วยพลังพิเศษในอมฤตเวลาและเคลื่อนไหวไปในการเป็นตัวของพลัง ลูกก็จะไม่มีประสบการณ์กับความยากลำบากในงานใดๆ โดยการมีชีวิตของลูกตามกฎระเบียบ ลูกก็จะสร้างสภาพของลูกให้เป็นโยคีที่ง่ายดายโดยอัตโนมัติ ต่อมาได้เห็นชีวิตของลูกทุกๆคนในโลกก็จะสร้างชีวิตของเขา คติพจน์จงให้ประสบการณ์ของความยิ่งใหญ่ที่สุดของความบริสุทธิ์ด้วยการกระทำของลูกและใบหน้าของลูก อัจฉะโอมชานติ